The Sepang track is ready to welcome this latest edition of the Malaysian Grand Prix.
เอาละ วันนี้ก็สวัสดีแฟน MotoGP ทุกท่านด้วยครับ ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ MotoGP อีกเช่น
Just a few moments to go until the riders
เคยนะในสนามเซปังประเทศ มาเลเซียฮะวันนี้
battle away on track.
เรามาอยู่ในรถของ Luca Marini น้องชายลอสซี่ครับ ในทีมสกายเล็กซิ่งนะเรารถ Ducati ครับ เป็นปีแรกครับของ Luca Marini ขึ้นมาขี่ MotoGP ฮะ ในรถ Ducati สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ โอ้โห เจ้าสตาร์อันดับที่ สิบเอ็ด ฮะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับที่ ห้า ครับ กับอเล็กมาเกต พอยปาโกโลครับ โอ้โห ฮอนด้าหนึ่งสองสามฮะ มีซูซูกิแจมมาอีกหนึ่งคันครับผม บีเอสครับล้มไปฮะ อยู่ในโค้งสามมาตอนนี้ครับ ตามหลังจวนเมียอยู่ฮะ โอ้โห ฮอนด้าครับ มาแรงฮะสนามนี้ ซูซูกิดูคติครับ โอ้เบียดกับจวนเมียฮะ โค้งเจ็ดครับ sector สองอ่ะ ขึ้นมาเป็นอันดับสี่ครับ ลอสซี่ล้มไปฮะ ตามหลังอเล็กมาเกสอยู่ครับสำหรับลูก้าฮะ โอ้ย กระแทกกับล้อหลังของมาไออเล็กฮะ ฮอนด้าคัสตอร์ครับ ขึ้นมาเป็นอันดับสามครับ โอ้โห ตอนนี้ตามหลังพออยู่นะฮะ ออกโค้งสิบสี่มาครับ ยังอยู่อันดับสามครับสำหรับลูก้าฮะ อุณหภูมิ track ค่อนข้างสูงครับ วันนี้เลือกหน้า hard หลัง medium นะ เข้าสู่รอบที่สองครับ ยังอยู่อันดับสามฮะตอนนี้ โอ้โห ยกลึกเกินไปครับ ขี่ดีจริงครับ Honda โอ้โห โอลิวิล่าครับ ขึ้นมาขับ เค ที เอ็ม ทีมโรงงานนะสำหรับมิเกล โอลิวิล่าครับ จะไล่แซง Honda ทั้งสองคันได้แล้วครับ ดูกติ อยู่ในโค้งห้าครับ มาร์คมาเกตยังนำอยู่ฮะตอนนี้ครับ เกือบแซงพอได้ครับตอนนี้ ออกโค้งแปดมาครับ โอ้โหแซงพอได้แล้วครับ โอ้โห มาโอ้โห โอ้โห ชนแรงมากครับ โอ้โห เสียจังหวะไปเยอะเลยครับ โดนทิ้งห่างนะครับท่านผู้ชมครับ มาเกตโอ้โหจวนเมียครับ ทางตรงครับดูกตีจะแซงฮอนด้าคืนได้หรือเปล่าครับ โอ้ยกลึกครับ แซงอเล็กอีกรอบครับ มาเกตกดเวลาลงไปเร็วสุดฮะตอนนี้ครับ คือมาเป็นอันดับสามได้เหมือนเคยครับลูก้า โอ้โหระยะห่าง หนึ่งจุดหนึ่ง วิครับ ถือว่าเยอะมากแล้ว มาร์คมาเกตครับ พอยปากโลครับตอนนี้ Honda ทีมโรงงานทั้งสองคันเลยฮะ ระยะห่างขยับเข้ามาอีกครับ ศูนย์จุดหก วิ โค้งกาวค่อนข้างหักศอกฮะ ศูนย์จุดห้า วิครับ sector สามครับออกทางตรงยาวๆฮะ จะฉีกพอยปากาโลได้หรือเปล่าครับสำหรับ Luca Marini โอ้โหพับในพอได้หรือเปล่าครับโอ้โห ต้องขอโทษขอโพยครับดึงหลบไม่ทันนะครับเมื่อกี้เข้าสู่รอบที่สี่นะครับลูก้ากดเวลาลงไปได้เร็วสุดแล้วตอนนี้ หนึ่งนาทีห้าสิบแปดครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับสองครับตามหลังมาเกสอยู่ครับ หนึ่งจุดสอง วิฮะ อยู่ในโค้งห้าครับตอนนี้ มาร์คมาเกสก็อัปเดตอาการผ่าตัดอยู่นะครับ สำหรับใครที่ติดตามข่าวสารทางทวิตเตอร์ ก็อยู่ในช่วงพักฟื้นตัวนะครับ อาการก็ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับสำหรับการบาดเจ็บหลังการผ่าตัดฮะ ต้นฤดูกาลหน้าเขาจะกลับมาแข่งขันได้หรือเปล่าท่านผู้ชมฮะ โอ้ตอนนี้ครับไล่จี้มาร์คมาเกสอยู่ครับ แซงมาร์คได้หรือเปล่าครับท่านผู้ชมฮะ ออกโค้งสี่มาครับ โอ้โหมาเกสครับบานไปครับโค้งสิบห้าครับลูก้าครับ ดูความแรงฮอนด้าดูกติครับท่านผู้ชมครับโอ้เข้าสู่รอบสุดท้ายครับ โอ้โหลูก้าฉีก มาเกสครับ ขึ้นมาแซงมาร์คมาเกสได้ท่านผู้ชมครับ ออกโค้งสองมาครับ อยู่ในโค้งสี่ตอนนี้ครับ มาร์คมาเกตจะไล่แซงคืนได้หรือเปล่าครับโอ้โห ศูนย์จุดสี่ วิครับ sector สองฮะ โอ้โห รถมีอาการครับ <laughs> ปีนฟุตบาทครับ ศูนย์จุดแปด วิครับ sector ที่สามครับเอาแล้วครับท่านผู้ชมออกโค้งสิบสี่มาครับ ทางตรงยาวๆครับโอ้โหลูก้าครับ จะคว้าชัยชนะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับ ในรุ่น MotoGP นะครับ ออกโค้งสิบห้ามา โอ้โหปล่อยไหลครับสุดยอดครับคว้าชัยชนะไปครองในสนามนี้ครับ Luca Marini ตามด้วย มาร์คมาเกตและพอครับโอ้โหฮอนด้าสองสาม
Before going to the podium award ceremony, let's take a look at the final MotoGP race results.
สี่นะท่านผู้ชม ตามด้วยซูซูกิครับจวนเมีย
This rider has been able to impose a frantic pace on today's race, and now he and his mechanics are rightly going to party. We are picking up again live from the track, where the top three riders have just arrived on the podium for the award ceremony. Each Grand Prix makes its own story, but these guys will definitely be ones to keep an eye on in races to come.